ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์วีรกิตติ์ ชัยวินิตนะครับสอนอยู่ในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะฮะมาทำงานที่นี่นะครับครั้งแรกก็คือในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับก็พอปี ห้าสาม นะก็ไปรับราชการอยู่ที่โรงเรียนป้อมนคราช นะพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็กลับมาที่นี่นะครับกลับมารับราชการอยู่ที่นี่นะความรู้สึกนะครับที่มีต่องานพาครูไปทานข้าวนะครับก็ครั้งแรกที่ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็รู้สึกอบอุ่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับศิษย์เก่าทุกคนนะฮะที่ให้เกียรตินะครับเชิญไปนะครับแล้วก็ในในปีนี้ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับที่ลูกศิษย์ทุกคนนะฮะยังไม่ลืมคุณครูคนนี้นะครับก็ยังเชิญนะฮะที่ว่าจะไปร่วมงานนะครับก็ก็ขอขอบคุณและขอขอบใจนะครับลูกศิษย์ทุกคนด้วยนะครับยังไงจะไปวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ ครูก็ยินดีที่จะไปนะครับแล้วไงเราเราไปเจอกันนะครับครับผมสวัสดีครับ
รักของเรายังใหม่ ยังไม่เก่าเลยเหมือนวันเดิมที่เคย เป็นดังนั้น